ซูเราะห์อัลฟะลัก ซูเราะห์อัลฟะลักเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีห้าอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลฟะลัก ซูเราะห์อัลฟะลักเป็นซูเราะห์มักกียะห์ ในซูเราะห์นี้เป็นการสอนแก่ปวงบ่าวให้หันไปพึ่งและขอความคุ้มกันจากพระผู้ทรงกรุณาปราณี และขอความคุ้มครองด้วยพระเกียรติและอำนาจของพระองค์ ให้พ้นจากความชั่วร้ายและสิ่งที่ถูกสร้างทั้งมวล และความชั่วร้ายของเวลากลางคืนเมื่อมันมืดลงเพราะจิตใจจะต้องเผชิญกับความเปล่าเปลี่ยวในเวลากลางคืน และเนื่องจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายตลอดจนพวกคนเสเพลย่อมกระจัดกระจายเพื่อหาเหยื่อของมัน และขอให้พ้นจากความชั่วร้ายของทุกผู้เสกเป่าและผู้อิจฉา ซึ่งซูเราะห์นี้เป็นบทหนึ่งของสองซูเราะห์ที่ใช้ในการขอความคุ้มครอง ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ขอความคุ้มครองตัวของท่านด้วยสองซูเราะห์ดังกล่าวนี้
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أعوذ برب الفلق.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณ
من شر ما خلق.
ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงบันดาลขึ้น
ومن شر غاسق إذا وقب.
และจากความชั่วร้ายแห่งความมืดของเวลากลางคืนเมื่อมันแผ่คลุม
ومن شر النفاثات في العقد.
และจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเงื่อน
ومن شر حاسد إذا حسد.
และจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉาเมื่อเขาอิจฉา